สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาซ่อมปลั๊กไฟกันนะครับ ก็สำหรับช่างมืออาชีพแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่เป็นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากเนาะ ก็มาดูกันนะครับ ขั้นตอนการ ซ่อมปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้มันจะเสีย สวิตช์เสียด้วยนะครับ อ่า กดปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวสวิตช์ตัวนี้ผมจะไม่ซ่อม เพราะว่าจริงๆมัน มันแล้วแต่งานเนาะ คือถ้าใครจะซ่อมก็ต้องซื้อซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเสีย มันหักแกนมันหักข้างในนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ตัวเนี้ยฟิวส์ฟิวส์มันเสียด้วยนะครับ เดี๋ยวมาซ่อม กระบอกฟิวส์กันนะครับ ก็คล้ายๆกับว่า ปลั๊กไฟอ่ะ มันไปใช้อ่า กระแสเกิน นะครับ ทำให้กระปุกฟิวส์เนี่ยละลาย เสียนะครับ ละลายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมตรงนี้กัน ก็อย่างแรกเนาะ ตัวนี้มีน็อตน็อตสองตัวนะครับ นี่นะถอดน็อตออกนะครับ สำหรับช่าง ที่มืออาชีพหน่อยก็ผ่านได้นะครับ ตัวนี้ ไม่มีอะไรนะครับ มา ซ่อมปลั๊กให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นปลั๊กทั่วไปธรรมดานะครับ ราคาไม่สูงนะ เดี๋ยวผมลองเช็คสวิตช์ก่อนนะครับ ว่าหน้าสัมผัสมันเสียไหม ถ้าหน้าหน้าสัมผัสเสียผมก็จะจ้ำจ้ำสวิตช์นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เสียก็ จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ด้วยการเช็คโอห์มนะครับ ตัวนี้มันเปิดเครื่องอยู่แล้วเนาะ มิเตอร์นี่แหละไม่ดี ไม่เสียนะครับ เนี่ยมันต่อกันได้อยู่ อ่าเนี่ยสายสีน้ำตาลตัวนี้ตัวเนี้ย มันต้อง เวลามันเปิดอะมันจะจ้ำหากันอย่างเงี้ยนะครับ ไปนี่วิ่งมานี่ ส่วนตัวนี้ทำไมมันเข้าที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์อะมันมี มันมีหลอดไฟอยู่ด้วยนะครับ เวลาไฟเข้ามันจะสว่าง เพราะฉะนั้นผมไม่ตัดสวิตช์ทิ้งนะครับ เพราะว่า มันแค่เปิดปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่ คือมันแสดงสถานะว่ามีไฟเข้าได้อยู่นะครับ ทีนี้ตัวฟิวส์มันมีปัญหานะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตัวนี้ถอดฟิวส์ออกนะครับ น็อตมันหายด้วยนะเนี่ย บักกรีกระบอกฟิวส์เก่าออกนะครับ โอเค ตัวนี้มันแตกด้านหลังนะ ก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ นี่ จะมีน็อตนะ ขันน็อตให้แน่นนะ ก็บักรี สายไฟไปที่เดิมนะครับ ที่ถอดออกเมื่อกี้ แน่นดีไหมเนี่ย เพราะตัวเดิมที่มันเสียเพราะว่ามันมันไม่แน่นนี่แหละครับ มันหลวมบิดไปบิดมาฟิวมันหลวมมันก็ร้อนเนาะ พอเสียบใช้ไฟเยอะๆไปมันก็ร้อน ถ้าอยากเอาชัวร์ๆก็ หยดกาว ไปเลยก็ได้นะ นี่มองเห็นปะ ใส่ สายไฟประมาณ เบอร์หนึ่งจุดห้านะสายไฟดูก่อน อืมไม่ถึงหนึ่งนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับสายของ เนี่ยสายดำเนี่ย ข้างในนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับคูณสอง ก็ส่วนใหญ่เราก็จัดซะเต็มที่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไปสัก ห้าแอมป์เนาะ ตัวนี้ห้าแอมป์ ฟิวไปห้าแอมป์นะครับ ปิดคืนไม่มีอะไร ปลั๊กสามตาก็จริงนะครับแต่ว่า มันมีแค่รูเนาะขั้วข้างในไม่มีนะครับเนี่ย ของแบบอ่าถูกๆเนาะ ตามราคาครับ ก็พอใช้ อย่าไปใช้ไฟเกินนะไฟไหม้บ้าน ปิดยากสุดด้วย อ่ะน็อตสองตัวใส่ไปคืน ไม่ได้ลองเลยนะ ใส่น็อตเอาใส่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาลองดูว่ามัน จะได้ไหม เอ้ย สวิตช์ใช้ได้แล้ว <laughs> โดนกระแทกไปสองสามที โอเค เอาเป็นว่าสวิตช์ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมมาเสียบดูนะครับ นี่นะ ติดแล้วนะครับ เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟดูนะ ใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย เปิดปิดได้เลย เคาะไปเคาะมานะครับ ตีไปตีมาสวิตช์ใช้ได้อะ โอเคดีไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะ โอเคครับก็ เนาะไม่มีอะไร มากสำหรับการซ่อมสวิตช์นะครับ สายไฟ อ่า เข้าสองเส้นนะครับ ก็ปักตัวตัวนี้ที่ดู รูตัวตัวเป็นรูกาวตัวเนี้ยมัน ไม่มีขั้วเนาะ เป็นแค่แบบขั้วเสียบธรรมดานะครับ เมื่อกี้สวิตช์ก็ อ่าใช้ไม่ได้เนาะ เคาะไปเคาะมามันน่าจะเข้าล็อกนะครับ จริงๆ ผมกะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วกะว่าเปิดทิ้งไว้ตลอดแล้วก็ไว้ดูไฟอย่างเดียว ว่าเวลาเราเสียบอ่า ปลั๊กอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่ามีไฟเข้ามีไฟมานะครับ จริงๆตัวเสียของมันเลยเป็นฟิวส์เพราะฟิวส์มัน มันจะหลวม อ่า ฟิวส์ฟิวส์เดิมของมันอ่ะ มันจะไม่มี มันจะมีไม่มีน็อตด้านในเมื่อกี้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะทำให้มันหลวมมันหมุนไปหมุนมาแล้วมันหลวม ทีนี้ทำให้ ตัวฟิวส์เองกระบอกฟิวส์อ่ะ ด้านในอะครับ มัน มันจะหลวม ทีนี้ทำให้มันร้อน อ่า มันรวมๆเนาะ มันก็จะทำการ อ่า อาร์คนะครับ ร้อนใช้ไฟเยอะ นะครับ ทีนี้ก็ทำให้มันละลาย ขั้วมันละลาย มันก็เสียก็ทำการเปลี่ยนกระบอกฟิวส์ใหม่ นะครับ ก็ไม่ไม่ยากอะไรนะครับ บักกี้ออกสองขั้วแล้วก็ใส่ไปใหม่คันน็อต อ่า จะติดกาวเพิ่มก็ได้นะครับ ให้มันดีๆไปเลยเนาะ ก็ปลั๊กธรรมดา พอใช้ อืม ดูสิ ติดดับ พอใช้ตามราคาของมันนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ